สวัสดีครับก่อน
เราไม่ใช่ มาดูน้ำ
ดูสถานการณ์น้ำ อันนี้เป็นฝายบ้านดอนมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเสือก่อน มันนึกว่าเราอยู่ในรถแหละไปดูไอ้ตัวนั้นก่อน
จำยุทธอยู่ตรงไหนลูกตอนเนี้ย
ตรง ระบาย
ตรงฝาย แม่น้ำตะโคงตรงบ้านดอนมูลกับบ้านกระทุ่มนะ อันนี้ประตูระบายน้ำเขาเปิดระบายน้ำ อันนี้น้ำไหลมาจากตัวเมืองบุรีรัมย์
ไปดู
มีคนมาหาเรา ระวังรถนะลูก อ่า พระเอกมาหา
โอ้ยจะบอกหายกับรัก
อ่า อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นโค้งที่ไหลไปอำเภอสตึกตัวอำเภอ ผ่านบ้านนวลกีดเนี่ยบ้านจรวยทางนี้ ตอนเช้านะ ยังไม่มีใครมาหาปลาเลย นี่ นี่ตอสะพาน
ไม่ฟองอะไรเพียบเลยอ่ะฟองสบู่
ใกล้ อืมใกล้ตอสะพานละ นี่ ให้ดูบรรยากาศ น้ำมันใกล้ท่วมตอสะพานแล้ว นี่ เดี๋ยวมาดู จำยุทธ จำยุทธครับ ระวังรถนะลูก นี่ อันนี้จะเป็นฝั่งประตูระบายน้ำ เขาก็จะมีประตูระบายน้ำ น้ำก็จะไหลมารวมกันตรงนี้น้ำก็จะแรง
ตะวันตกรูเหล็กเลย
ดูที่จำยุทธน้ำวนน่ะ น้ำมันมารวมกันน่ะ
เฮ้ยน้ำวุ้น น้ำวุ้น นั่นน่ะ
อุ้ย คลื่นยักษ์เลยนะ
จะไปหาพ่อ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่อันนั้นอ่ะไอ้ตรงนี้
นี่ ให้ดูบรรยากาศก่อน
พ่อเอกมันหมุนลงจะถูกเรา
ดูดลงมาข้างล่างเลย
อ่า นี่ฝั่งนี้ไปบ้านดอนมน ตำบลดอนมน นะ ฝั่งนี้จะไปบ้านกระทุ่ม ตำบลร่อนทอง
พ่อเอกถ้ามันหมุนได้
อ่า คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
บ้าน บ้านเป็น
จำยุทธ หวัดดีจิ๊บก่อน <laughs> หวัดดีก่อนเร็ว
อืมนี่
สวัสดีครับ